เห็นเผลอแล้วตะกี้ พอรู้ว่าเผลอแล้วไปรวบมันแรง เห็นรวบไหม เผลอนะเห็นแล้วตอนนั้น แต่ว่า ปุ๊บตกใจแรงไปหน่อยว่าตัวเองเผลอ อันนี้ปล่อยมันเลยสิ
หรือว่ามันชินแล้ว
มันเกิดจากจิตที่ยังไม่เป็นกลาง เห็นเผลอน่ะดีแล้ว <laughs> แต่พอรู้ว่าเผลอนี่แต่คุบปุ๊บแรง แต่ แรกๆก็เป็นอย่างนี้แหละ สังเกตความเปลี่ยนแปลงได้ไหมว่ามันมีปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้น พอแรกๆนี้มันเหมือนกับอ่า ไม่คิดชีวิตแล้ว
ตอนไหนพี่ลา
หืม
ตอนไหน
ตอนมันไม่ดีไง
อ๋อ
ตอนมันไม่ดีจนกระทั่งว่าเออไม่คิดชีวิตแล้วไม่มีอนาคตแล้วเรื่องภาวนา คือยอมได้ ไม่เคยนึกถึงเลย แต่พอดีขึ้นมาวันสองวันปุ๊บ มันรู้ว่าดีเป็นยังไง เสร็จแล้วจะเริ่มรักษา
แสดงว่านั่นแย่มากเลยนะ
ไงพอมันดีขึ้นมาแล้วมันก็ได้จิตดีใช่ไหม แล้วเกิดความยินดีพอใจเนี่ยเห็นตัวนี้ด้วย เห็นอันนี้ด้วย พอยินดีพอใจแล้วเริ่มรักษาเวลาจะเผลอเนี่ย อันนี้ก็สภาวะ <laughs> เวลาจะเผลอเนี่ย มันก็มีการรักษาไว้แล้วก็มันเวลานั่งมันก็จะทำรักษาขึ้นมา มันจะมีการรักษาสภาวะขึ้นมา ลองทำสมาธิดู
เอาท่าไหมพี่ล่ะ ต้องเอาท่าด้วยไหม
จำที่สอนเมื่อวานได้ไหม
จำได้อยู่
ถ้าจำได้ก็ทำแบบนั้นแหละ พอเรารู้ เราหันไปเราก็เห็น มันไม่ได้ทำอะไร จิตก็เหมือนกันเวลาเราดูเนี่ยเราไม่ได้ส่องเข้าไปอันนี้ส่องแล้ว มันดูแบบเนี้ยตะกี้ มันดูแบบส่องวึก จ้องอยู่ตรงนั้น แสดงว่าจำไม่ได้ที่สอนเมื่อวาน หันไปก็เห็นแล้ว หันไปก็เห็น เห็นว่ามันมีต้นไม้ก็คือเห็นเนี่ยมันมีการเห็น ข้างในก็มีการเห็น เมื่อเห็นแล้วก็เห็นธรรมดาไม่ได้ไปจ้องมัน ทำสมาธิด้วยการดูจิตก็นั่งอยู่ธรรมดา หายใจไปตามปกติ เออเองไม่ต้องทำอะไรดีกว่าไหม ไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งธรรมดาเนี่ย นั่งธรรมดาไม่ต้องทำอะไรที่จิต ไม่ต้องจัดไม่ต้องอะไรหรอกนั่งอยู่ปกติหายใจมันรู้สึกตัว พอหายใจแล้วมันเห็นข้างในน่ะมันเห็น ตะกี้ นั่นแหละทำแบบเดิม ถ้าทำเหมือนตะกี้มันจะไปติดอยู่ข้างในนะ
ทำตามไม่ได้เลย ท่านี้อันตรายจังเลย
อืม
เราต้องอยู่ท่าไหนเนี่ย
รู้ไหมว่ามันไม่มีการ แตะต้องหรือกระทำอะไรตรงไหนเลย
แต่ตอนนี้มันแตะมั่วไปหมดแล้วพี่รัน
ก็การทำสมาธิของคนไทยพุทธของชาวพุทธไทย คือการทำลายสมาธิ เขาไม่รู้ว่าการทำสมาธิเนี่ยมันทำยังไงเสร็จแล้วทำปุ๊บทำลายสมาธิทันที หมายหัวเลยแทบทุกคนเลย ไม่ต้องทำอะไร นั่งอยู่ธรรมดา นั่งอยู่ธรรมดาแล้วจิตนี่มันก็อยู่ปกติของมัน ความรู้การเห็นเนี่ย มันก็เห็นอยู่ภายในจิต เนี่ยอย่างจิต อย่างทุกอาการกิริยาจิตจะมีการกระทำขึ้นมา จิตมันจะปรากฏการสังขารขึ้นมาให้เห็น ให้เห็นสภาวะมัน การเห็นทำให้เกิดสมาธิ ไม่ได้ทำสมาธิด้วยอะไรเลยทำสมาธิด้วยการเห็นจิต อันนี้ไม่ใช่การเห็นแต่เป็นการคว้านหา คว้านหาว่าจะดูจิตยังไง
อธิบายชัดมากเลยเพราะเมื่อกี้กำลังแบบนี้เลย
เออนั่นแหละ
กำลังแบบกำลังหมุนเป็นเกลียว
มันมีตัณหาเป็นตัวผลักให้เกิดการกระทำกรรม เพราะนั้นมันก็เลยเป็นการทำลายสมาธิทันที การทำสมาธิไม่ต้องทำอะไร คือการเห็นเท่านั้น แม้คุณจะหายใจหรือคุณจะบริกรรมก็ตาม บริกรรมแล้วเห็นจิตว่าพุทโธ ก็คือการเห็น หายใจเห็นร่างกายหายใจก็คือการเห็น ดูจิตก็คือการเห็น ไม่ได้ทำอะไรเกินกว่าการเห็น ถ้าเริ่มต้นปุ๊บมีการกระทำปั๊บ ทำลายสมาธิแล้ว ชาวพุทธไทยร้อยทั้งร้อยทำสมาธิปุ๊บทำลายสมาธิทันที นั่งสมาธิปุ๊บทำลายสมาธิทันทีเลย แล้วไม่ยอมเรียนด้วยนะ ไปฟังพระอะไรพูดก็ไม่รู้ พูดกันแบบโอ้โห สอนกันมั่วไปหมด เป็นความผิดพลาดที่รุนแรงมากเลยของ ชาวพุทธไทย ไม่รู้วิธีการว่าทำยังไง เสร็จแล้วก็ทำกัน นั่งอยู่ธรรมดาเป็นไหม นั่งแบบไม่ต้องทำอะไรนอกจากการเห็นสภาวะ นั่งนั่งอยู่ปกติ ร่างกายก็อยู่ปกติ มันก็หายใจปกติ เราก็มองกันอยู่ปกติเนี่ย เห็นกันอยู่ปกติ อ่าเนี่ยทำแล้วเห็นไหม
อืม
เอออันนี้คือทำลายสมาธิแล้ว พอจะทำสมาธิทีไรมันจะมีการทำลายสมาธิทันที สมาธิคือการเห็น หายใจแล้วเห็น เห็นร่างกายหายใจ บริกรรมแล้วเห็น เห็นจิตว่าพุทโธ เดินจงกรมแล้วเห็น เห็นร่างกายมันเดิน ใจลอยแล้วเห็น เห็นใจมันลอยไป หลงแล้วเห็น นั่งอยู่ธรรมดาหายใจไป มันก็จะเกิดสภาวะอะไรขึ้นมาก็ดูมันไป ก็เห็นมันไปแบบนี้ เห็นแล้วจิตจะเกิดสมาธิเอง ไม่ต้องทำอะไร แก้แล้ว <laughs> ตอนเริ่มต้นมาดี แต่พอหลงปุ๊บแก้ปั๊บ อันเนี้ยมันเป็นการรักษาแล้ว โดยปกติ จิตถ้ามันไม่รู้ว่าอะไรดีนี่ มันจะไม่ ไม่รักษา หรือว่าถ้ามันรู้ว่า เอ่อ มัน มันไม่ดีเนี่ย มันก็จะผลักไส ถ้ารู้ว่าดีก็จะรวบเอา รักษาไว้ ให้สังเกตพฤติกรรมของจิต พอกุศลเกิดบ่อยๆ ก็จะรักษากุศล จิตรักดีก็ดีนะ มันรักดี แต่การรักดีหรือว่ารวบเอาเนี่ย มันเกิดเป็นโลภะ จิตเกิดโลภะก็เห็น เห็นไหมมันจะแน่นๆหนักๆ เวลาโลภะจิตเกิด <laughs> ถ้าไปแก้อีกเกิดอะไรขึ้น
ตายเลย
ถ้าเราไล่แก้อีกมันก็จะเกิดสภาวะซ้อนขึ้นมาอีก ตัณหาเกิดแทน
มันก็ละเอียดเหมือนกันนะพี่ลาน
ก็เราดูสภาวะเป็นแล้วเราจะเห็นสภาวะเยอะแยะไปหมด ซึ่งสภาวะมันจะเกิดต่อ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 กัน เหมือนโดมิโน เกิดต่อต่อซ้อนซ้อนซ้อนกัน ถ้าเราเข้าใจหลัก นะที่เรียนมาหลายสิบปีเนี่ยถ้าเข้าใจหลักเนี่ย ต้องเอามาใช้ว่า เห็นสภาวะ ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ไปทำอะไรกับมันเลย โลภะเกิดก็เห็นสิว่าจิตมีโลภะ พอตัณหาเกิดมันอยากจะดับโลภะก็เห็นสิว่าจิตกำลังเกิดตัณหา โมหะเกิดจิตหลงไปก็เห็นว่าจิตหลง ไม่ได้ให้ทำอะไรเลยนอกจากการเห็นมัน มันจะเกิดซ้อนๆกันเป็นโดมิโนยังไงก็ตามเราก็เห็นไป เห็นสภาวะไปตามจริง สุดท้ายไม่มีอะไรจิตเกิดแล้วก็ดับ จิตเป็นคนละดวง ต่อหน้าต่อตาเห็นอยู่ต่อหน้าต่อตาจิตเกิดแล้วก็ดับจิตเป็นคนละดวง สภาวะที่ต่อเนื่องกันมานั้น เกิดแล้วก็ดับไปหมดแล้ว สภาวะใหม่ในปัจจุบันก็เกิด มาแทนกัน เห็นไหมจิตเกิดแล้วดับจิตเป็นคนละดวง มันเป็นเท่านี้มันมีเท่านี้
บางทีมันเห็นความไม่ต่อเนื่องแต่มันไม่ต่อเนื่องแบบ มันไม่ต่ออะไรกันเลย
ดี
เหมือนคนละเรื่องไปเลย
ใช่ขาด
ก็ เลยคิดอยู่ว่า สมาธิเราเสียเหรอหรืออะไร
การฝึกดูสภาวะแบบนี้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเราจะเห็นสภาวะเกิดแล้วดับแบบนี้แหละ แล้วดูต่อเนื่องไป นี่แหละคือวิธีการภาวนา พอสภาวะเกิดแล้วก็เห็น มันดับไปแล้วก็เห็นว่ามันดับไป นี่แหละคือวิธีภาวนา ลองเล่าให้ฟังซิว่าตั้งแต่มาเนี่ย ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เห็นสภาวะอะไรบ้าง
อ๋อ รอบนี้ใช่ไหมคะ
เอารอบนี้เลย
หนูรู้สึกว่ามันมันสบายขึ้นอะ
เอาเล่าไปเล่าไปมีสภาวะอะไรที่
พี่ลานยิ้มนี่คือยังไง
ให้ให้เล่าให้ฟังว่าเห็นสภาวะอะไรบ้าง
เห็นสภาวะอะไรบ้าง ก็เห็นทั่วทั่วไปนะหมายถึงว่าก็เห็นทุก ทั่วไปอ่ะพี่ลานแต่ก็ เห็นความ ไม่หนักเท่าเมื่อก่อนอะไรเงี้ยแต่ก็ยังมีอยู่ อธิบายไม่ถูก
อธิบายไม่ถูก
พี่รันเฉลยดีกว่า
<laughs> สภาวะที่จิตกระเพื่อมเห็นไหม
เห็น
เห็นตอนไหน
เห็นตอนสักช่วงหนึ่งอะที่สะดุ้งอะ
เออ เห็นบ่อยด้วย จิตกระเพื่อม อย่างติ้งนองแล้วจิตกระเพื่อม
เออเออเออใช่ใช่อันนั้นน่ะแรง
เออนี่แหละ เออ หนึ่งสภาวะแล้ว สภาวะของโทสะ เห็นไหม
เห็น
เห็นบ่อยไหม
บ่อย
เออ เวลารถขับมาปื๊ดหนึ่งปี๊ดขึ้นมาเลย โทสะ ก็ขัดใจโทสะ
มันขัดใจแต่มันมีความมันมีความเอ็นดูด้วยไหม มีไหม
อ้าว ก็ตอนไม่เห็นไง
อ๋ออ๋อ
ตอนไม่เห็นก็ขัดใจโกรธ แต่นิดเดียว พอเห็นสภาวะแล้วกลายเป็นเมตตา นี่แหละ ถูกแล้ว
อ๋อแต่รอบนี้มา เหมือนมีจังหวะที่มันกระเพื่อมแรงอยู่หลายครั้ง ไม่รู้เพราะตกใจง่ายหรือเพราะอะไร
อ่า ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว แต่ก่อนมันจะอยู่ในโลก สีชมพูนุ่มนิ่ม แบบลูกหมีน้อย
เกลียดโลกนี้จังเลยที่หลัง
ตอนนี้เรา เราออกมาสู่โลกของความเป็นจริง แล้วฝึกสติ เราจะเห็นสภาวะเยอะแยะไปหมด อย่างที่เล่ามาเนี่ย มันเริ่มเกิดสภาวะ แล้วมันไม่ได้อยู่นาน มันไม่ได้ค้างนาน สภาวะเกิดแล้วสติก็ทำงานทันที นี่แหละถูกแล้ว ต้อง ต้องฝึกแบบนี้ ต้องฝึกภาวนาแบบนี้ อย่างนั่งอยู่เนี่ย มีอะไรรบกวนปุ๊บ ความขัดเคืองเกิดปุ๊บ เห็นเลย มีเสียงรบกวน มีคนเดินมา แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ก็ขัดเคือง ก็เห็นละ สติก็ทำงานแล้ว ต้องฝึกอย่างนี้นะ นั่งอยู่เนี่ย รถปี๊ดมาเนี่ย โทสะฟืดขึ้นเห็นเลย หัวติ้งหน่องมาจิตกระเพื่อมวึบเห็น สติเห็น พอสติทำงานแล้วมันก็จะดับ ดับ ก็รู้เลยว่า อ๋อ ช่วงนี้ภาวนาดี เพราะว่าสติแข็งแกร่ง สติคมมาก เห็นสภาวะปุ๊บตัดชึบเลย ต้องดูแบบนี้นะ อันนี้เผลอแล้ว พอเริ่มเห็นสภาวะได้ มันก็จะเห็นสภาวะหลายตัว เผลอวิบสั้นๆน่ะ ก็จะเริ่มเห็นได้เลย เหมือนตะกี้เริ่มเห็นเผลอ ให้ระวังมันมีตัวหนึ่งเริ่มเข้ามา คือ
จะครบเหรอ
เออ นั่นแหละ ตัวรักษา พอรู้ว่าเผลอเนี่ย ขณะแรกน่ะใช้ได้แล้วที่รู้ว่าเผลอ พอขณะต่อมามันรวบปุ๊บ ให้เห็นตัวนี้ แล้วให้รู้ว่าจิตกำลัง ขาดความเป็นกลาง มันไม่ยัง มันยังไม่เป็นกลางต่อสภาวะ พอเห็นสภาวะแล้วมันยังมีแทรกแซงให้รู้ต่อลงไปอีกว่ามันเกิดการแทรกแซงสภาวะ ให้สังเกตกิริยาอาการที่มันแสดงออกมา
เพิ่งได้ยินคำอธิบายความไม่เป็นกลางชัดเจนก็วันนี้แหละพี่ลาปกติที่เข้าใจดูแบบ ผิวยิ่งกว่าผิวอีกอะ จริงๆอันนี้คือมัน
<laughs>
เออ บอกอธิบายไม่ถูกเลย
ก็เราเรียนรู้แบบนี้ มันเป็นข้อสังเกตว่าการเรียนรู้แบบนี้ก็จะเห็นแบบนี้ และจะมีปรากฏการณ์แบบนี้ตามมา มันอยู่ที่ไหน ใจสู้หรือเปล่า <laughs>
สู้แหละ
ใจสู้ไหม ถ้าจะเอาธรรมะก็ต้องเดินแบบนี้
สู้แหละพี่ลานมาทางนี้แล้ว
อ่า นั่งเล่นๆไปอีก ดูสภาวะไป
มันมีไม่สู้ด้วยเหรอ
เอา ก็ที่หลบนั่นไง หลบไปอยู่ในไงนั่นไง
มันไม่รู้ตัวนะ
<laughs> มันไม่รู้ใช่ไหม
มันไม่รู้ มันเป็นร่องน้ำลึกพี่ลา
เปล่าหรอกนะ วิธีการนี้มันเป็นวิธีการของ คนที่ใจสู้ เพราะว่าชีวิตคนน่ะ มันมีสภาวะมากมายเกิดที่จิตเต็มไปหมด ถ้าเราใจสู้จริงอ่ะ ไม่มีหนี ไม่มีการกระทำอะไร เห็นสภาวะลูกเดียว เห็นสภาวะที่เกิดขึ้นในจิตนั่นแหละ เนี่ยร้องเป็นเพลงให้ฟังเลยนะว่าใจสู้หรือเปล่า <laughs> ถ้าใจสู้จะเอาธรรมะจริงๆ ต้องเดินวิธีนี้ อย่าไปดัดแปลงจิต อย่าไปกระทำอะไรที่ผิดเพี้ยนไปจากธรรมชาติ นอกจากการเห็นสภาวะ ถ้าดูไปถ้าเดินไหว ธรรมะรออยู่ ธรรมะรออยู่ข้างหน้านี้
เริ่มเห็นทางลำไรลำไร
อืม โห ดีใจมากเลยคำนี้ <laughs> จิบกาแฟได้หวานเลย <laughs>
ก็ตอนแรกนึกไม่ออกจริงนะ แต่พอถ้าเกิด ปฏิบัติอย่างนี้ได้อะ มันเห็นทางจริงๆแล้วมันก็คิดว่ามันก็ต้องเป็นทางด้วยแต่ตอนเมื่อก่อนอะ มันคิดเองแต่มันนึกไม่ออกว่าทางจะเป็นยังไง
เชื่อมั่นในคำตรัสของพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมะในศาสนาของพระองค์นี่ไม่ใช่ธรรมะที่เนิ่นช้า ถ้าเรารู้วิธีการเราทำไม่นานเราจะพบธรรมะ ไม่ใช่ธรรมะที่เนิ่นช้า ถ้ารู้วิธีการแล้วผลจะเกิดอย่างรวดเร็ว ให้ดูไปแบบนี้ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วด้วย กติกาคืออย่าไปแก้ไขอย่าไปทำอะไรนะ รู้สภาวะลูกเดียวเลย รู้แบบที่สอนวิธีการให้ ถ้าจำไม่ได้ให้ไปฟังในคลิปอัดไว้ให้แล้ว อัดที่เรียนเนี่ย
คิดตัวเองฟังเอง
เออ ก็มันเป็นการเรียนไง เหมือนเราเรียนในระบบออนไลน์ เราเปิดฟังตั้งได้ตั้งหลายรอบ เพื่อที่เราจะเข้าใจว่า อาจารย์สอนอะไร การเรียนธรรมะก็เหมือนกัน เราสามารถที่จะฟัง ที่เป็นคลิปที่เป็นอะไรอัดไว้ เพื่อให้เข้าใจว่า วิธีการทำยังไง แล้วก็ลงมือทำให้ต่อเนื่อง โฟกัสเนี่ยนิ่งมาก ไม่มีไขว้เขวไปจากเป้าหมาย ทำอยู่ประจำบ่อยๆทุกวันทุกวัน ถ้าลืมวิธีการก็เปิดคลิปฟัง เราก็จะเห็นว่า อ๋อ เราเรียนแบบนี้นี่ เราต้องดูแบบนี้สิ จะไปดูแบบอื่นทำไม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าธรรมะในศาสนธรรมของพระองค์เนี่ย ไม่ใช่ธรรมะที่เนิ่นช้า ถ้าทำถูกจะต้องเห็นผล